เบลเบลทำไงดี ครูที่โรงเรียนเริ่มบ่นว่าลูกชายฉันซนมากๆ เรียนไม่ได้เลย ชอบแกล้งแหย่เพื่อน น่าจะเป็นสมาธิสั้น แต่คนที่บ้านบอกว่าน้องซนเป็นเรื่องปกติ ไม่ต้องไปสนใจอะไร ฉันเลยงงไปหมด ฉันเคยได้ยินมาจริงๆแล้วมันแยกได้นะเธอ ยังไงลองไปฟังผู้เชี่ยวชาญกันดีกว่า ผู้ปกครองหลายๆคนคงเคยได้ยินคนบ่นลูกหลานตัวเองมา ไม่ว่าจะเป็น เนี่ย เด็กมันแค่ซน หรือ โอ้โห ซนแบบนี้ต้องรีบไปรักษาโรคสมาธิสั้นเลยนะ ผู้ปกครองหลายๆคนคงจะสับสนว่า เอ๊ะ สรุปจริงๆแล้ว ลูกเราเป็นสมาธิสั้นหรือเปล่า วันนี้เรามีคำตอบให้ค่ะ โดยทั่วไปเด็กสมาธิสั้นจะมี 3 กลุ่มหลักๆนั้น 1. ซน ไม่นิ่ง 2. เหม่อใจลอย และ 3. รอคอยไม่ได้ โดยในเด็กแต่ละคนอาจจะมีอาการอย่างใดอย่างหนึ่ง หรือมีอาการครบทั้ง 3 กลุ่มได้ เมื่อเปรียบเทียบเด็กในกลุ่มนี้กับเพื่อนวัยเดียวกัน จะพบว่าเด็กในกลุ่มนี้จะไม่สามารถนั่งอยู่ในห้องเรียนได้นานๆ อาจมีผุดลุกผุดนั่ง ไม่สามารถเรียนหรือทำกิจกรรมได้จนเสร็จ หรืออาจทำงานได้ แต่งานที่ออกมาไม่เรียบร้อย หรือสะเพร่า เช่น ลายมือไม่สวย หรือทำแบบฝึกหัดข้ามข้อ วอกแวกง่าย เช่น มองออกไปที่หน้าต่างหรือประตู จำเป็นที่จะต้องมีครูหรือผู้ใหญ่มาคอยจี้กำกับตลอด ชอบแกล้ง แหย่ หรือชวนเพื่อนคุยแม้แต่ในเวลาเรียน ขี้ลืม ของหายบ่อย เช่น ปากกา ดินสอ ยางลบ ซื้อใหม่ทุกวัน มีความรับผิดชอบน้อย เช่น ไม่ส่งการบ้าน ควบคุมตนเองได้ยาก มีความอดทนต่ำ เช่น ไม่สามารถเข้าแถวเพื่อรอซื้อของได้ นอกจากอาการที่กล่าวมาจะเป็นที่โรงเรียนแล้ว ยังต้องพบอาการในลักษณะเดียวกันเป็นที่บ้านหรือที่สังคมอื่นๆด้วย ถึงจะสามารถให้การวินิจฉัยว่าเด็กเป็นโรคสมาธิสั้นได้ค่ะ แต่มานึกๆดูแล้ว ลูกฉันก็นิ่งนะ เวลาดูมือถือดูได้นานเลย อย่างนี้จะถือว่าเป็นสมาธิสั้นหรือเปล่า เอ๊ะฉันก็ไม่แน่ใจ ลองไปถามผู้เชี่ยวชาญกันอีกทีแล้วกันนะ ผู้ใหญ่หลายท่านอาจเคยสงสัยว่า อ้าว มันจะเป็นสมาธิสั้นได้ยังไง มันยังดูมือถือได้เป็นวันๆเลย ซึ่งจริงๆแล้ว การดูมือถือหรือโทรทัศน์นั้น ไม่สามารถนำมาใช้ในการประเมินเรื่องสมาธิสั้นได้ค่ะ เพราะภาพในมือถือหรือโทรทัศน์นั้น มีแสดงสี เสียง ที่เปลี่ยนไปมาตลอด จึงกระตุ้นให้เด็กดูได้นาน แม้ว่าเด็กจะมีสมาธิไม่ดีก็ตาม ดังนั้นแล้วการจะดูว่าเด็กมีสมาธิดีหรือไม่จำเป็นจะต้องดูตอนที่เด็กทำกิจกรรมที่ต้องใช้สมาธิ หรือกิจกรรมที่ต้องใช้ความอดทนในการทำ เช่น การอ่านหนังสือ การวาดรูประบายสี เป็นต้น ซึ่งหากเด็กมีโรคสมาธิสั้นจริง เด็กจำเป็นที่จะเข้ารับการรักษาโดยใช้ยา และปรับพฤติกรรมร่วมกัน เพราะจากการวิจัยพบว่าหากเด็กได้รับการรักษาด้วยการปรับพฤติกรรมเพียงอย่างเดียว เด็กจะมีอาการดีขึ้นไม่ถึง 50% แต่หากได้รับการรักษาด้วยยา หรือยาร่วมกับการปรับพฤติกรรม พบว่าเด็กมีโอกาสอาการดีขึ้นมากกว่า 80% ดังนั้นแล้วจึงเป็นเรื่องจำเป็นที่จะต้องรีบพาเด็กไปพบแพทย์ เพื่อเข้ารับการประเมินและการรักษา เท่าที่ฟังมา ฉันก็เริ่มสงสัยว่าลูกจะเป็นโรคสมาธิสั้นจริงๆ แต่ฉันก็ยังไม่แน่ใจอยู่ดี ฉันว่าถ้าเธอยังไม่แน่ใจ ฉันว่าลองพาน้องไปหาหมอ ให้หมอช่วยประเมินน้องอีกทีก็น่าจะดีนะเธอ ในกรณีที่ผู้ปกครอง ครู หรือผู้ใหญ่ที่ใกล้ชิดกับเด็กยังไม่มั่นใจ สามารถจะเข้าไปขอรับคำปรึกษา หรือรับบริการตามสถานพยาบาล หน่วยงานของรัฐ ที่มีจิตแพทย์เด็กและวัยรุ่น เพื่อขอคำปรึกษา หรือช่วยประเมินอาการ เพื่อให้ได้การวินิจฉัยที่มีความแม่นยำมากขึ้น ซึ่งถ้าน้องเป็นโรคสมาธิสั้นจริง หมอและทีมจะได้ช่วยกันวางแผนในการดูแลน้องต่อไปค่ะ